โครงการฟื้นฟูป่าชายเลนเทศบาลตำบลเนินพระจังหวัดระยอง โดยใช้นวัตกรรมจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูป่าชายเลน โดยการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ สาม Mountain Coffee at Zoo อำเภอบ้านฉาง ความคืบหน้าในสัปดาห์ที่ สอง ได้ลงพื้นที่ร่วมกับเทศบาลตำบลเนินพระ และหน่วยงานที่สนับสนุน จัดการปรับพื้นที่เพื่อการปลูกป่าชายเลนในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำหรับการปลูกป่าในครั้งนี้จะมีการปรับสภาพดินด้วยจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการปลูกและการเจริญเติบโต และเป็นแหล่งแร่ธาตุอาหารสำหรับต้นพืชที่ยังอ่อน และส่วนที่สองเป็นพื้นที่ในบริเวณป่าเดิมที่มีการเสื่อมโทรม ซึ่งจะมีการใช้จุลินทรีย์ในการฟื้นฟูปรับสภาพแหล่งน้ำดิน เพิ่มการย่อยสลายและเพิ่มออกซิเจนในอากาศ เสริมสร้างธาตุอาหารของพืชให้เพิ่มมากขึ้น
มาจากธรรมชาติมาจากอินทรีย์ทั้งหมดนะครับไม่ไม่ไม่ได้เติมเป็นสารเคมีนะครับ
อ๋อ ครับ
ธาตุอาหารต่างๆก็มาจากการหมักวัสดุ ต่างๆด้วยจุลินทรีย์อย่างเช่นปลาหมัก นมหมักอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ผสมผสมใส่ลงไปในก้อน อี เอ็ม บอลของเราเพื่อให้เป็นก้อน อี เอ็ม บอลที่มี เอ็น พี เค มีธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำมาใช้กับป่าชายเลนเนี่ย
อืม
นอกจากว่าจะช่วยบำบัดให้น้ำที่เน่าที่เสียในในในป่าชายเลนแล้วเนี่ยยังไปช่วย
ครับ
เป็นแหล่งอาหารให้กับพืชในป่าชายเลนของเราด้วย
อ๋อแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นการมาสำรวจนะครับเพื่อที่จะทำโครงการฟื้นฟูป่าชายเลนนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เทศบาลตำบลเนินพระเป็นคนดูแลอยู่นะครับ แล้วก็มีผู้นำชุมชนนะครับ เป็นผู้นำกลุ่มประมงและผู้นำชุมชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมนะครับกับทางศูนย์วิชาการข่าวไทยนะครับ แล้วก็มูลนิธิ เกษตรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ร่วมมือกันนะครับ จุดสำคัญก็คือเราต้องการจะอนุรักษ์ป่าชายเลนที่สำคัญของเมืองระยองไว้นะครับ จะมาเสริมศักยภาพในป่าเสื่อมโทรมและปลูกป่าเพิ่มเติมตามคลิปที่ได้ดูกันนะครับ
ครับ วันนี้เราได้เข้ามาดูในสภาพของป่าชายเลน โดยก็อย่างนี้เรามาสำรวจ จุดที่เป็นจุดอับซึ่งซึ่งก่อให้เกิดมลมลภาวะ ที่ที่ไม่เหมาะสมในในป่าชายเลนของเรา ซึ่งซึ่งเราก็จะเริ่มทำการทดลองนำเอาจุลินทรีย์ ที่มีประสิทธิภาพในรูปแบบของ อี เอ็ม Bond เนี่ยเข้าเข้ามาช่วยฟื้นฟูสภาพ ตรงจุดนั้นเพื่อให้ ฟื้นฟูสภาพน้ำสภาพดิน เพื่อให้ป่าชายเลนของเราเนี่ยมีสภาพกลับมาสมบูรณ์ ดังเดิมครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก เรื่องราวหนึ่งนะครับที่ที่ดี วันนี้เราก็ได้ทางพี่ลำเพยนะครับเป็น ผู้ที่ดูแลในบริเวณตรงนี้นะครับ ได้พาพวกเรานะครับทั้งทีมเลยนะครับ ลงมาสำรวจที่นี่ เราเชื่อว่านะครับในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ แล้วก็ลองทำแปลงตรงนี้นะครับ ให้กลับคืนมาสู่สภาพปกติ พี่ลำเพยมีอะไรที่จะพูดไหมครับ วันนี้ได้ฝังอะไรลงไปบ้าง
อ๋อฮะอันนี้ก็เราก็ใส่ไอจุลินทรีย์ไปเพื่อช่วยให้ต้นไม้มันปรับสภาพน้ำให้มันดีขึ้นสภาพดินด้วย
อืม
แล้วเราก็วันที่ยี่สิบเราก็จะเอาโครงการมาปลูกเพื่อ
ปลูกเพิ่มเติมอีก
พัฒนาเติมเติมให้ที่อันไหนที่ว่ามันขาดหายไป
ครับ
เราจะเติมตรงนี้
ครับ
เพราะตอนนี้ของเรามันอยู่ภาคอุตสาหกรรมแต่เราก็ต้องมีป่าอ่าป่าเพื่อบอร์ดของเราด้วยเป็นชาวระยองต่อไปจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมากของเนินพระครับผม
ครับ
ครับ
อ่าครับผมขอบคุณทางอาจารย์ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะ